มีกี่คนครับกี่คน
ยืนขึ้นยืนขึ้นก่อนครูจะปิดยืนขึ้นก่อน
เอา ที่ด้านข้างหลังเข้าได้อยู่
ต้องย้ำว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดหดหู่ อีกข่าวหนึ่งของโลกนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยเพราะว่าวันนี้เนี่ยข่าวต่างประเทศรายงานแล้วก็เกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อวานนี้สำหรับเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำภู ที่สำคัญคือศูนย์เด็กเล็ก คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปก่อเหตุทำให้น้องๆเนี่ย เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเกือบจะทั้งหมด คลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็มองได้หลายแง่มุมนะครับบางแง่มุมเนี่ยก็ชื่นชมนะครับ ความ พร้อมของคุณครูนะครับความมีสติของคุณครูที่ต้องช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนใกล้เคียงครับหลังจากเกิดเหตุกราดยิงขึ้นเนี่ยเขาก็มีการแจ้งเตือนกันเนี่ยครับคลิปนี้ใน TikTok ผมไปเจอมานะครับเขามีการลงคลิปแล้วก็ระบุข้อความไว้ในคลิปเนี่ยบอกว่าตรีนุชชื่นชมนาทีครูโรงเรียนโนนสวาทหนองไพบูลย์จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับที่บริหารจัดการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนเนี่ยได้เป็นอย่างดี ภายหลังจากที่คนร้ายเนี่ยมีการก่อเหตุกราดยิงศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียนแห่งนี้เป็นทางผ่านนะครับของคนร้ายที่ใช้หลบหนี ใกล้กับโรงเรียนก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะไปจบชีวิตตนเองในบ้านพักพร้อมลูกแล้วก็เมีย ลองไปดูคลิปครับ
มีกี่คนครับกี่คน
ยืนขึ้นยืนขึ้นก่อนครูจะปิดยืนขึ้นก่อน
เอา ที่ด้านข้างหลังเข้าได้อยู่ เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆ มีอยู่กี่คนครับ มาพี่ไปแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว หมดโรงเรียนหรือยังเนี่ย หมดหรือยัง เดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกันเอาเร็ว เอาเด็กไปก่อนเอาเด็กไปก่อน
นี่ครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกมันมองได้หลายแง่หลายมุม ผมพยายามดูคลิปนี้หลายรอบนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอคติ แต่ว่าดูแล้วดูเล่าก็มีแต่นักเรียนครูแล้วก็ชาวบ้าน ที่เข้าไปช่วยเหลือ กันเอง กี่เหตุการณ์แล้วกี่เหตุการณ์เล่า ผมยังไม่เห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปช่วยเหลือน้องๆเหล่านี้เลย นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องถอดบทเรียนนะครับถอดเป็นเก่งบทเรียนประเทศเรานะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยอีกประเด็นก็ต้องไปดูนะครับเพราะว่าท่านผบ.ตร.เนี่ยแถลงข่าวเลย บอกว่าไปดูว่าระยะเวลาในการเข้าไประงับเหตุของตำรวจหลังจากที่รับแจ้งเหตุกราดยิงเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ นานแค่ไหน ก่อนที่จะเข้าไประงับเหตุ ที่ศูนย์เด็กเล็กนั้น ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุนะครับก็มีการไปล้อมจับจนคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปที่บ้าน แล้วก็ไปก่อเหตุไประหว่างทางไปถึงบ้านก็สังหารลูกสังหารเมียอีก เนี่ยแต่เรื่องคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น่าชื่นชมนะครับในความ บริหารจัดการของทางโรงเรียนนะครับก็คือโรงเรียนโนนสวาทหนองไพบูลย์นะครับที่จังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยบริหารจัดการได้ดี แต่คลิปนี้เนี่ยแน่นอนมีแต่ชาวบ้านที่มาช่วยเหลือกันนะครับโดยเฉพาะคนที่สวม เอี้ยมนะครับเหมือนจะเป็นพ่อค้านะคุณผู้ชมน่าจะเป็นเจ้าของรถเนี่ยแหละมาช่วยเหลือขนนักเรียนออกจากโรงเรียนกัน นี่ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนอะไรได้หลายแง่มุมนะครับคลิปนี้